โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้เรามาคุยกับหมอในเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลย ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าการทำงานหนักของพวกเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เราตายได้ ทำงานหนักจนตายอะเคยไหมโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแบกหามถ้าเป็นแบกหามใช้ร่างกายเยอะ ตายแบบนั้นเนี่ยเราพอเข้าใจได้นะแต่ในอยู่ในห้องแอร์นั่งทำงานทั้งวันทั้งคืนกินก็ได้เดินไปไหนก็ได้แต่ก็ต้องทำงานตายได้ค่ะเพราะการทำงานเขาบอกว่าโรคที่บอกว่าทำงานหนักจนตายเนี่ยมีชื่อโรคนี้ด้วยนะชื่อว่าคาโรชิซินโดรมนะฟังดูแล้วก็ต้องมาจากแถวญี่ปุ่นแน่นอนโรคนี้เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรมีอาการแบบไหนพวกเราเข้าข่ายหรือเปล่าแล้วเราสามารถจะรักษาได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะกับท่านเลขาธิการสมาคมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยพันเอกนายแพทย์คฑาวุฒิดีปรีชาค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ยินมาว่ามีโรคที่ทำงานหนักจนตายมันมีโรคนี้อยู่จริงเหรอคะคุณหมอ
มีครับ มีครับ ชื่อโรคว่าโรคคาโรชิซินโดรมนะครับโรคนี้หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือโรคทำงานหนักจนตาย
อ๋อ โหฟังน่ากลัวหดหู่ใจมากทำงานหนักจนตายเนี่ยนะคะ
ครับ นี่ครับเราอาจจะเคยเมื่อก่อนเราอาจจะเคยได้ยินคำว่างานหนักไม่เคยฆ่าใคร
ใช่ใช่ต้องขยันเข้าไว้
ตอนนี้แต่ตอนนี้จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ละโรคงานนี้ก็คือมันส่วนใหญ่ปัจจัยจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับโรคนี้หนึ่งก็คือ
ค่ะค่ะ
นะครับเกิดจากขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการทำงานด้วย
ระยะเวลา
ล่ะครับสองก็คือไอ้เป็นเรื่องของความเครียดหรือความกดดันเพราะว่าเรื่องของความเครียดความกดดันต่างๆจากงานเนี่ยพอเวลาเราทำงานเราต้องเครียดต้องอะไรก็ถ้าเกิดเราสามารถปรับตัวได้ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอย่างบางประเทศเงี้ยอย่างพูดง่ายๆทางญี่ปุ่นทางไต้หวันทางอะไรเงี้ยที่เขาแบบทำงานแบบจริงจังเงี้ยเขาจะเครียด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะส่งผลต่อเขาเรียกว่าโรคระบบก่อให้เกิดโรคระบบหัวใจหลอดเลือดและโรคระบบประสาทนะครับซึ่งจะเป็นสาเหตุ
อ๋อ
ที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตจากโรคนี้นะครับซึ่ง
อืม
ทางประเทศไต้หวันเนี่ยได้ออกเกณฑ์ในการวินิจฉัยโรคจะมีเกณฑ์หลักๆหนึ่งก็คือต้องมีอาการของโรคไอเป็นโรคระบบ หัวใจ หลอดเลือดหรือโรคระบบ หลอดเลือดสมองนะครับเช่นยกตัวอย่างหัวใจวายโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดในสมองตีบแตกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อา ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
พวกนี้สาเหตุเนี่ยก็มันมาจากความเครียดเนี่ยก็ส่งผลเหล่านี้มันถ้าดูแล้วมันก็คือเป็นเหมือนโรคที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงานมากกว่าไม่ใช่โรคอาจจะไม่ใช่จากการทำงานโดยตรง
อ๋อ โดยตรง สาเหตุมาจากทำงานหนัก
จากงานหนักใช่ก็คือการทำงานหนักอาจจะเป็นมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้
อา ค่ะอ๋อยิ่งทำงานหนักก็ยิ่งทำให้ป่วยเป็นอันนี้อันนู้นอันนั้น
ใช
มากขึ้น่แล้วมันพันกันหลายๆโรคไหมคะที่อยู่ในภาวะทำงานหนักเนี่ยค่ะ
หลักๆนะครับก็คือเราจะมองไปที่2โรคหลัก
อา
นะครับก็คือโรคระบบ หัวใจหลอดเลือดกับโรคระบบ สมองปัจจัยอย่างที่บอกแล้ว1ต้องมีตัวโรคเกิดขึ้นจริงก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับ 2ต้องมีปัจจัย
ค่ะ
เนี่ยปัจจัยก็มีอยู่2ปัจจัยก็คือปัจจัยทางด้านตัวการทำงานนะครับกับปัจจัยทางด้านความเครียดในงาน
ค่ะ อา
ปัจจัยทางด้านตัวทำงานเราจะมองไปที่ระยะเวลาทำงานว่าเมื่อไหร่จะถือว่าหนัก
อาต้องถามคุณหมอเลยกี่ชั่วโมง
เมื่อไหร่เราจะถือว่าหนักนะครับก็คือมันก็มีอยู่1ก็คือว่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการทำงานเต็มที่เลย84ชั่วโมงหรือ2
ถึง ค่ะ
OT แน่นอนบางคนขยันจัดเพราะ
อา ค่ะ
เรื่อง OT เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่า OT ก็จะแบ่งเป็น3กรณีกรณีใดกรณีหนึ่งนะครับถ้าของเกณฑ์ของประเทศไต้หวันกับญี่ปุ่นก็ต่างกันแต่ตัวเลขต่างกันไม่เยอะก็คือว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดอาการหรือเกิดโรคนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เขาทำ OT ติดต่อกันเนี่ย เฉลี่ยนะครับเฉลี่ย92ชั่วโมงในช่วง1เดือนที่ผ่านมาหรือเปล่า
อ๋อเพิ่มมาจากวันที่แบบ8ชั่วโมงเขานับ8ชั่วโมงเหมือนเราไหมคะชั่วโมงทำงาน
หรือ ใช่ ใช่ครับต่างประเทศเหมือนกัน
8 บวก3หรือ4
ใช่
ต่อเนื่องกันทั้งเดือนโอ
ถูกต้อง2ก็คือว่าหรืออาจจะในช่วง2ถึง6เดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดอาการคือจะมีตัวเลขก็คือเฉลี่ย72ชั่วโมงต่อเดือน
้ ค่ะ คือในเรื่องอะไรคะ
สมมุติว่าเราเกิดอาการเดือนมกราย้อนไป ประมาณสัก3เดือนที่แล้ว
พฤศจิกาหรือตุลาพฤศจิกา
ตุลาพฤศจิกาในช่วง3เดือนที่ผ่านมาก่อนที่เราเกิดอาการตรงนี้ เราเฉลี่ยชั่วโมง OT ของเราเนี่ย เกิน72ชั่วโมงต่อเดือนไหมถ้าเกินแสดงว่าเข้าข่าย
เป็น
การทำงานหนักละหรือ6เดือนที่ผ่านมาย้อนสมมติเดือนมกราย้อนไปถึงมิถุนากรกฎาปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
6เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
คือเกิน37ชั่วโมง ต่อเดือนไหมประเทศญี่ปุ่นเขาก็ลดตัวเลขออกมานิดหนึ่งเพราะญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะตริกก็คือ
ค่ะ
เขาจะคิดที่ว่าคือ6เดือนเนี่ยเขาใช้100ชั่วโมง
อุ๊ยหนักเข้าไปอีก
นี่คิดเฉพาะ OT นะครับ
โอทีไม่ได้รวมเวลาทำงานปกติซึ่งคิด 8ชั่วโมงเท่าเรา
ใช่ครับ ใช่ถ้า2-6เดือนถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะคิดที่80ไต้หวันใช้72
อืมเขาคิดเยอะกว่าไต้หวัน
ถ้า6เดือนเนี่ยเขาคิด45ญี่ปุ่นทางไต้หวันเขาคิด37
แล้วบ้านเรามีไหมคะคิดอย่างเงี้ย
กฎหมายแรงงานของเราเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่า เฉลี่ยถ้าวันทำงานปกติไม่เกิน48ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็ถ้าเป็น OT เขาบอกเลยว่า OT จะต้องไม่เกิน36ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในกฎหมายแรงงาน
36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์สมมุติทำ 6วัน
ก็คือสมมุติ6วันก็คือวันหนึ่งต้องไม่เกิน6 ชั่วโมง
6 ชั่วโอ้โฮของเรานี่ ให้ทำงานเยอะกว่าไต้หวันกับญี่ปุ่นอีกนะ
เนี่ย <laughs> ถึงผมถึงบอกว่ามันจะมีนอกจาก1เรื่องของระยะเวลาละ2เรื่องของอเมริกาละ3 ปัจจัยตัวเกณฑ์อันที่3ก็คือ
ค่ะ
การมีความเครียดในงานหรือเปล่า
วัดยังไงคะความเครียดเนี่ยคุณหมอที่จะเป็น
ความเครียดวัด มันตอบยากครับ มันจะมีโมเดลหนึ่งนะครับที่เขาจะพูดถึงเรื่องของความเครียดในการทำงานเราเรียกว่า
อืม
Karasek Model หนึ่งก็คือมี high job demand ก็คือมีความต้องการในงานสูง ความคาดหวังสูง
อา
2 ก็คือมีลักษณะที่เป็น low เขาเรียกว่า low decision latitude หรือ low job control คล้ายๆกับว่ามีการควบคุมกำกับงานที่
ต้องตัดสินใจ
ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ 3 ก็คือ low social support คือการสนับสนุนทางสังคมหรือครอบครัวหรืออะไรไม่ค่อยดี ถ้า พวกนี้จะเป็นงานที่จะก่อให้เกิดความเครียดได้สูง ก็มีความเครียดสูงอะไรเงี้ยงานที่ทำงานทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีความสุขในการทำงานความสัมพันธ์ในองค์กรไม่ดีแบบนี้มันก็ส่งผลต่อความเครียด
อืมค่ะ
หรือตารางเวลาทำงานต้องอัดแน่นงานที่ต้องรีบเร่งอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลต่อความเครียด
ค่ะ
หรือพวกที่มาเช้ากลับทีหลังเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยไม่ใช้เวลาวันหยุดตามสิทธิ์อะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ
หรือเครียดตลอดเวลาคิดเรื่องงานอย่างที่บอกอะคิดเรื่องงานตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ค่ะทีนี้เราจะป้องกันรักษาได้ยังไงมั่งคะคุณหมอ
การป้องกันนะครับมันจะแบ่งเป็น2อย่าง
ค่ะ
1ป้องกันที่ตัวคน
ค่ะ
การที่ตัวบุคคลที่ตัวเราก่อน
ค่ะ
2ป้องกันระดับองค์กร
ค่ะ
การป้องกันที่ตัวเรา1เราก็ต้องรู้จักพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตามกิจกรรมที่เราชอบดูหนังฟังเพลงไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
ค่ะ
สังสรรค์หรือคนในครอบครัวหาคนระบายความเครียดเงี้ย
ค่ะ
ได้นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารที่มีประโยชน์ นะครับหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปล่อยวางทางความคิด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำงานล่วงเวลาเท่าที่จำเป็นถ้าไม่ไหวจริงๆเปลี่ยนงานครับ
อ๋อ
ถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวจริงเราก็ควรจะเปลี่ยนงานแล้วก็
เปลี่ยนงานอา ค่ะ
อย่าหักโหมไม่ไหวก็ต้องพักพูดง่ายว่าหลักการง่ายๆเลยคือให้พักเรื่องงานก็อยู่ที่ทำงานเรื่องเวลาอยู่ที่บ้านก็อาจจะให้เวลากับครอบครัวดูหนังฟังเพลงทำอะไรที่บางคนก็ชอบเล่นเกมคนอยากไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าระดับองค์กรก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการลักษณะการบริหารงานหรือมีการจัดตารางเวลาการทำงานให้กับคนงานอะไรเงี้ยให้เหมาะสมนะครับมีอาจจะใช้เขาเรียกว่าหลายๆบริษัทเขาใช้คำว่า Employee Assistance Program หรือโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน
อืม
ที่ผมจะเน้นคือ ที่เราตรวจร่างกายประจำปี
ค่ะ
อยากให้มีการตรวจกันนะครับใช
ค่ะ นะปี่ละหนดูความดันดูไขมันดูโรค
ดู โรคต่างๆดูอะไรต่างๆที่รู้เร็วรักษาเร็วโอกาสรอดสูง
นะคะ อาค่ะๆไปรอถึงแบบว่าตายคาโต๊ะนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะ
แต่บางคน ใช่บางคนแบบเป็นแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอย่างเงี้ย
ค่ะ อาๆๆๆๆค่ะๆค่ะได้ความรู้มากเลยค่ะต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับพันเอกนายแพทย์คฑาวุฒิ
อย่างเงี้ยจะเจอเยอะครับ
ดีปรีชาเลขาธิการสมาคมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่หญิงครับ
พักครู่หนึ่งเมื่อสักครู่คุณหมอบอกแล้วนะ1อนั้นก็คืออาหารเดี๋ยวเราจะมาหาอาหารดีมีสุขภาพดีกันจะเป็นอาหารเมนูไหนเดี๋ยวมาติดตาม
อืม
คิดใหม่
ค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิ ด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา